สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อครูวิมลคุณศิลป์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของเราว่าอุปกรณ์ในการเพาะปลูกต่างๆ ที่ใช้สิ่งที่เด็กๆคิดว่า มัน รีไซเคิลกลับมาได้ก็คือ มีแก้วน้ำ มีขวดน้ำ ตะกร้าขนมจีนนะคะ แล้วก็มีกระดาษที่ห่อของขวัญที่เด็กๆมีใหม่แล้ว มันเหลือใช้เด็กๆสามารถเอามาดัดแปลงมาแปะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตในการแปะนะคะ จะมีกาวด้วย แล้วก็มีหลอดที่เหลือใช้เด็กๆก็สามารถเอามา ปะติดให้สวยงามได้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆ ทีนี้เราคุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะเริ่มทำนะคะ เตรียมตัดหลอดเด็กๆก็ดูหลอดนะคะ หลายๆสีที่เด็กชอบนะคะ นำมาตัด ให้ขนาดเล็กใหญ่เท่ากันเลย จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปกระดาษเด็กๆก็พับ ให้ชิ้นยาวนะคะ แล้วก็ตัด โดยต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ เด็กๆตัดเองไม่ได้นะคะ ถ้าจะตัดเองก็ได้ค่ะ แต่เด็กๆต้องให้พ่อแม่ช่วยด้วยนะคะ เด็กๆก็ตัดแนว ยาวเฉียงนะคะแหลมๆแนวนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปมีขวดน้ำเด็กๆเห็นไหมคะ ก็ให้พ่อแม่ ตัดให้นะคะตัดตรงปากขวดตรงนี้นะคะเด็กๆ แล้วจะได้แบบนี้นะคะเด็กๆอ้าวเราพร้อมที่จะทำกันหรือยังคะเริ่มได้เลยค่ะ เด็กๆก็เอากาวที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทากาว บนขวดเลยค่ะ สามารถทำได้ทั้งอ2และอ3เลยนะคะเด็กๆแล้วอย่าลืมทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ส่งคลิปก็ได้ค่ะหลังเปิดมาเด็กๆก็มาส่งคุณครูได้นะคะนี่นะคะเด็กๆก็กระดาษแปะเลย ให้สีสันสวยงาม นี่นะคะ นี่นะคะ แปะให้รอบขวดเลย นี่เด็กๆก็เอากาวทาอีก กระดาษก็ได้หรือว่าหลอดก็ได้นะคะแต่เราเอาทีละชั้นนะคะเด็กๆเราต้องการให้มีความสวยงามของขวดน้ำเราที่ว่า เหลือใช้แล้ว เด็กๆสามารถมาดัดแปลงให้สวยงามได้ นี่ แปะเลยค่ะ นี่นะคะ สวยไหมคะเด็กๆ อีกชั้นหนึ่งเด็กๆก็เอาหลอดที่เราตัดเนี่ยแปะชั้นหนึ่ง จะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะเด็กๆหลอดอ่ะ มันมีสั้นมียาวเห็นไหมคะเด็กๆที่เราตัดไว้เนี่ย แปะเลย แนวไหนก็ได้ลูก ให้สีสันสวยงาม เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะคะ นี่ แปะให้รอบขวดเลยนะคะลูกๆนี่เห็นไหม แปะเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยลูก ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะนี่ เอาแบบนี้ให้รอบขวดเลยนะคะ แล้วจะออกมาเป็นแนวนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลย คุณครูก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำกิจกรรมนี้นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ